สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับรถ สอง คันนะฮะ สายสกูตเตอร์ touring นะครับผม คันหนึ่งเป็น Forza สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ คันนี้ราคาแจ่มแจ๋วมาก ๆ นะครับ ถูกที่สุดในท้องตลาดแน่นอนนะครับผมแล้วสวยด้วยนะคุณผู้ชมนะ ส่วนอีกคันหนึ่งนี่ของ rare ของหายากเลยนะครับ นั่นคือ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ Kitaco นะครับ แล้วแต่ง touring มาแล้วเรียบร้อยด้วยนะฮะให้ดูแบบวบๆแวมๆกันนิดนึงนี่เห็นไหมฮะ นี่นะครับผมอ่า Forza กับ เอ ดี วี นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะขายรถได้ราคาสูง สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้มาได้เลยนะครับ หรือว่าแอดไลน์ w หก สาม ห้า at sign หนึ่งตัว w หนึ่งตัว หก สาม ห้า แค่นั้นเลยสแกนง่ายๆ คิว อาร์ Code บนหน้าจอก็ได้ หรือแอดไลน์ w หก สาม ห้า ก็ได้ และที่สำคัญคำบรรยายใต้คลิปนะครับ มีลิงก์สำหรับแอดไลน์ง่ายนิดเดียวนะฮะ เราให้ราคาสูงปรี๊ดรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เราให้ราคาสูงปรี๊ดรับรถถึงที่และโอนเงินสดตรงนั้นเดี๋ยวนั้น ไม่ต้องรออนุมัติ สิบห้า นาที สามสิบ นาทีไม่มีครับผม โอนเลยนะครับ ไปชมสามคันนี้กันเลยดีกว่า ready go นี่ครับคุณผู้ชมตัวนี้เป็น Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ จัดราคาโปรโมชั่นอีกแล้วนะฮะ ใครที่จะหา automatic เอาไว้ขี่รับลมหนาวนะ ห้ามพลาดคันนี้เลย คันนี้เนี่ยเหมาะกับสาย budget ที่บางคนมีงบประมาณประมาณอ่า Forza สามร้อย แต่ว่าคุณจะได้เป็น สามร้อยห้าสิบ นะครับ ที่อ่าแก้ปัญหาเรื่องความร้อนมาแล้วด้วยนะครับผมแล้วเป็นเครื่องแบบ อี เอส พี Plus แบบนี้ฮะนี่คือ อี เอส พี Plus ก็คือลดแรงเสียดทานนะครับผมในระบบชุดข้างอะไรพวกนี้ทำให้กินน้ำมันน้อยลงประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับพอ ซี ซี มันขึ้นมาเป็น สามร้อยห้าสิบ ซี ซี นะฮะคุณก็จะได้ความแรงขึ้นในการประหยัดน้ำมันที่เท่ากับพอๆกับตัว สามร้อย นั่นเองนะครับนี่อันนี้คือเป็นอรรถประโยชน์ของมันนะฮะและโมเดลเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปนะครับผมคือมองผิวเผินเนี่ยเหมือนไม่เปลี่ยนใช่ไหมฮะแต่ว่าเนี่ยพวกระบบไฟหน้านะครับความโค้งที่มีมากขึ้น ความคมที่มีมากขึ้น ไฟแม้กระทั่งไฟเลี้ยวเนี่ยยังเปลี่ยนเลย คือตัว สามร้อยเนี่ยมันจะเป็นหกเหลี่ยมเหมือนตัว ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับแค่ฝังเข้าไปในตัวกระจกข้าง แต่ตัว สามร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาจะทำสไตล์โฉบเฉี่ยวมาเลยนะครับเนี่ยพวกคมพวกสันเนี่ยอ่ามันจะคมมากขึ้นนะครับทำให้อะไรรู้ไหมฮะ aerodynamic ดีมากยิ่งขึ้น เวลาคุณออกทริปเนี่ยคุณจะรู้เรื่องเลยนะครับเพราะว่ามันตัดลมได้ดีมากยิ่งขึ้น ตัวนี้นะฮะเดิมๆทั้งคันอาจจะมีชิวหน้านะครับสีชา ซึ่งเห็นไหมฮะใสกริบเลยนะเห็นน้ำพุได้แบบชัดเจนเลยเห็นไหมฮะอ่าตัดแสงได้ดีด้วยนะครับผมทำให้แบบเวลาเราออกทริป เจอแสงส่องจากท้องถนนแล้วเข้าตาเราเนี่ยบางคนเนี่ยไม่อยากใส่แว่นตาดำไงเออมันช่วยได้มากๆเลย คันนี้ถามว่าสวยไหมตอนนี้สวยแล้ว แต่มันเคยมีริ้วมีรอยมาก่อน คันนี้มีมีรอยรอบคันเลยนะครับอ่ามีรอยรอบคันเลย แต่ว่าเราเก็บงานให้เรียบร้อยเนี่ยอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยก็เคยมีรอยมานะครับเนี่ยแต่ตอนนี้ดูแล้วเห็นไหมมองไม่เห็นเลยนะครับ เนี่ยไม่มีรอยเลยนะครับจับหลังเช่นเดียวกันนะครับเคยมีริ้วรอยมาแล้วก็เก็บงานให้อ่าสวยดีเดียวนะครับอาจจะไม่ได้สวยแบบกริปนางฟ้าอะไรขนาดนั้นนะแต่ราคาดีมากๆนะฮะอ่ะเนี่ยริ้วรอยบ้างกำการใช้งานนะครับธรรมดาปะปายทั่วไปนะแต่ตรงไหนมีริ้วมีรอยเนี่ยเราก็เก็บงานให้เนี่ยเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็สวยเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมที่สำคัญนะคุณผู้ชมคันนี้กุญแจมีไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวให้ดูไม้ไอติมนะครับผมนี่อึ๊บนะบาร์โค้ดไม้ไอติมมีมาพร้อมนะครับ นี่นะฮะนะมีมาพร้อมนะครับบาร์โค้ดก็มีนะคันนี้เนี่ยผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ไปให้แล้วด้วยคุณผู้ชมใช้ยาวๆตรงสเปคตรงรุ่นเลยนะครับอ่าใช้ยาวๆกันได้เลย book service มีนะครับและที่สำคัญเลยคุณผู้ชมเข้าศูนย์มาแทบทุกระยะนี่เห็นไหมฮะ พันเจ็ดพันหมื่นสี่สามหมื่นนะครับผมนะเรียกว่าเข้าศูนย์มาแทบทุกระยะนะครับคู่มือมี book service มีนะครับผมอ่ะมีหนึ่งอย่างนะครับผมที่ต้องแจ้งกันนิดหนึ่งรอเล่มนิดหนึ่งเท่านั้นเองครับเพราะว่าเพิ่งไปปิดเล่มมาแต่ไม่นานครับผมน่าจะไม่นานนะครับประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้เล่มกันเรียบร้อยระหว่างนี้มีสัญญาซื้อขายให้จากทาง Wolfper Bike ลูกค้าที่ติดตามกันมานานทราบอยู่แล้วนะครับบางคันมีเล่มเลยก็จัดเลยรับรถได้เลยบางคันยังไม่มีเล่มนะครับหรือรอเล่มนิดหนึ่งนะฮะนั่นคือหมายความว่าเพิ่งปิดเล่มมาจ่ายเงินสดไปเรียบร้อยปลอดภาระแล้วนะครับผมก็รอกันแป๊บเดียวก็ได้เล่มเรียบร้อยนะใช้งานได้ปกติหมดถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับเพราะมีเล่มทุกคันนะครับโอเคเข้าใจตรงกันนะอ่ะมาดูริ้วรอยกันต่อนะครับก็อาจจะมีนี่อย่างนี้เนี่ยฮะ เนี่ยฮะแบบตามการใช้งานนะครับผมอ่ามีล้มแปะอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมาดูราคากันแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะมาดูเครื่องกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับจับถ้อยเสียให้ดูปุ๊บนี่ครับท่อเย็นๆเลยนะครับมาสตาร์ทกันปุ๊บปุ๊บนี่บิดเปิดปั๊บ นี่ฮะอ่าแบตเตอรี่เนี่ยนะครับขึ้นมาประมาณสิบสองโวลต์เลยนะครับผมยังไม่ได้ทันได้สตาร์ทเลยนะครับมีจัดเต็มแน่นอนเพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนให้นะกำซ้ายสตาร์ทขวาปุ๊บปั๊มขึ้นมาเลยนะฮะนี่ขึ้นมาสิบสี่เลยเห็นไหมครับ ขึ้นมาสิบสี่เลยนะครับอ่ารอบเดินเบาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับผมนิ่งๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูควันขาวกันดีกว่านะครับ มีไหม นี่ครับ นี่ควันขาวไม่มีนะครับผมชิวหน้าไฟฟ้านะครับอย่างที่กดให้ดูนะครับใช้งานได้ไม่มีติดขัดนะฮะ traction control นะครับสามารถเปิดปิดได้ที่ หัวแม่นิ้วนิ้วมือแค่นี้เองนี่เห็นไหมอ่านี่เปิดปิดเห็นไหมอ่าเปิดอันนี้ปิดอ่านี่เปิดนะครับแค่นี้เองนะครับผมแล้วก็ info A info B นะครับคุณผู้ชม info A เนี่ยสามารถกดดูข้างบนได้นะครับก็จะเป็นพวกแบบ trip A trip B นะครับ average อะไรพวกนี้นะฮะไปลองเล่นกันดูส่วน trip อ่า info B นะครับจะมาอยู่ตรงนี้นะครับกดปุ๊บหน้าจอก็จะเปลี่ยนสามารถโชว์ range ว่าจะวิ่งได้อีกเท่าไหร่นะครับผม average นะครับอ่ะนี่ air temp ก็มีบอกนะครับ น้ำมันก็มีบอก ความร้อนก็มีบอก เวลาก็มีบอก ตรงนี้นะครับจะเป็นบอกความเร็ว ตรงนี้จะเป็นบอกรอบนะครับผมก็เร้าใจเป็นอนาล็อก คือรถใหญ่มันต้องอนาล็อกนะ มันถึงจะสวยนะครับผม แล้วก็ดูเร้าใจสปอร์ตนะฮะ กระจกข้างนะครับผมสามารถพับเก็บแบบนี้ได้นะครับ การจราจรที่ติดขัดก็ไม่เป็นปัญหากับคุณผู้ชม ใครที่จะใช้ในเมืองนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะฮะ อ่า ตัวถือว่าตัวนี้ใช้ได้เลยเป็น Forza สามร้อยห้าสิบ ที่เรียกว่ากำลังดีนะฮะอ่า พี ซี เอ็กซ์ ไปได้เราก็ไปได้อะไรประมาณนั้นนะครับ มีไฟผ่าหมากหรือไฟ hazard ด้วยนะครับนี่ฮะ กดให้ดูเลยนะ นี่ อ่ะ ด้านหน้า อ้าว เราต้องปิดนี้ก่อนปุ๊บ ให้ดูไฟเลี้ยวแยก นี่ครับ เลี้ยวซ้ายติด เลี้ยวขวาติดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะฮะ ติดครบหมดนะครับ Daytime Running Light ติด กด trigger แบบนี้ได้ด้วย นี่ ที่ผมกดกระพริบรัวๆได้คืออย่างนี้ครับ กด trigger แบบไฟพาสแบบนี้รัวๆได้เลยนะครับผม อ่ะ โอเค สภาพรถถือว่าสวยงามมากทีเดียวนะครับผม อ่ะ ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะครับ เป็นหัวฉีดรองรับ อี ยี่สิบ แล้วนะคุณผู้ชม อ่ะ ปิดตรงนี้นิดนึง นี่ เป็น Switch Off Run นะครับผม ใช้ให้ดูเลยนะครับ โอเคนะครับผม เป็นหัวฉีดเรียบร้อยรองรับ อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า และโซฮอนะครับผม เรียกว่าใช้น้ำมันได้กว้างขวางนะครับ คุณผู้ชมไปต่างจังหวัดออกทริปอะไรพวกนี้เลือกสรรได้ตามใจแล้วคำนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยมาก เติมอะไรอยู่ต้องไปเติมตัวนั้นไหม สมมุติคุณเติมโซฮอเก้าห้า อยู่ คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้ให้หมดถังแล้วค่อยเติม เก้าเอ็ด หรือ อี ยี่สิบ นะ คุณใช้ไปครึ่งถังคุณอยากจะเติม อี ยี่สิบ คุณอยากจะเติม เก้าเอ็ด เติมได้เลยครับ กล่อง อี ซี ยู มันจะอัจฉริยะนะฮะ จะคำนวณการจ่ายน้ำมันให้เราเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปนั่งกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถสมัยใหม่รุ่นใหม่แล้วเทคโนโลยีมันก็สูงแล้วนะครับ โช้คหลังนุ่มนวลอันนี้คือจุดเด่นเลยนะฮะของ Forza สามร้อย หลายคนเนี่ยไปหลายโช้คมากๆนะครับผม แล้วสุดท้ายก็กลับมาที่โช้คเดิมเยอะมาก เพราะว่ามันนุ่มเนื้อนุ่มนวลแล้วมันหนึบระดับหนึ่งนี่ฮะ ปรับระดับได้ด้วยนะครับผมใครอยากได้แข็งอยากได้อ่อนอะไรยังไง ลองปรับกันดูเอาที่ถูกจริตเรานะครับ นี่ฮะแข้งเครื่องสวยงามนะครับ ทะเบียนกรุงเทพนะอ่ะมีตรงนี้นะครับเขาแต่งใส่เป็นสีดำของเดิมจะต้องเป็นสีเทา แต่สีดำเป็นของสีปีใหม่นะครับ อันนี้เอามาใส่เอาให้ดูดุดุนั่นเองนะครับ หลักๆประมาณนี้นะ มีระบบ เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ มี traction control มาให้ด้วย ครบพร้อมใครที่จะออกแบบ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ มือหนึ่งอะไรพวกนี้ลองหันดูคันนี้ก่อนนะครับ เปิดราคากันเลยดีกว่า ตัวนี้ผมขายแค่เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้น ราคานี้ไม่มีแน่นอนนะฮะในท้องตลาดนะครับผม Forza สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคุณผู้ชม สภาพตอนนี้สวยแล้วด้วยนะฮะในราคาแค่ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รวมส่งให้ฟรี กรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีนะครับผมสมุทรปราการสมุทรสาครพวกนี้ฟรีทั้งนั้นนนทบุรีก็ฟรีนะครับอ่ะแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ลูกใหม่ด้วยนะครับตรวจเช็ค ยี่สิบ จุด และถ่ายของเหลวให้นะครับตรวจเช็ค ยี่สิบ จุด ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับหลังจากนั้นเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายให้ฟรีเท่านั้นไม่พอนะฮะ ไอ้ที่เราตรวจเช็คไปอย่างคันนี้นะฮะก็จะมีเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้หนึ่งลูกเลยนะครับผมอันนี้ใช้ยาวๆเลยแล้วก็เช็คชุดข้างนะครับพวกเม็ดชามอะไรพวกนี้ถ้ามันมีสึกมีแตกนะฮะเราจะเปลี่ยนให้ของใหม่หมดเลยนะครับผมอ่าไม่ต้องกลัวนะครับเราใช้ของใหม่ใช้ของดีให้เลยนะครับอันนี้คือบริการที่สองตรวจเช็คสวิตและสวิตให้จริงนะครับส่วนบริการที่สามนะครับรับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike ให้อีกหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางครับจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับผมสามบริการนี้ให้ไปในราคาแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทถูกโคตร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 ถูกนะครับผมอ่าอยู่จังหวัดอะไรก็ส่งได้ค่าส่งถูกที่สุดในไทยโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งแค่ห้าร้อยบาทค่าน้ำมันค่าทางด่วนยังไม่ได้เลยนะแต่เราคิดแค่นั้นจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะโอเคนะครับผมสามบริการนี้ให้ไปจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะฮะสามช่องทางแต่ช่องทางที่เป็นโทรศัพท์เนี่ยจะไวสุดนะศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้านะศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้านะครับอันนี้ไวสุดเลยนะฮะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เนี่ยลองลงมาอันนี้จะเน้นสำหรับคนที่อยากจะขายรถนะอ่าเราให้ราคาสูงอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับเรานะครับ Wolfper Bike นะอ่ะ at w หก สาม ห้า at w หก สาม ห้า แค่นั้นเลยนะครับหรือสแกน คิว อาร์ code หรือคุณกดดูคำบรรยายใต้คลิปจะมีลิงก์ให้สำหรับแอดไลน์เลยง่ายดายนิดเดียวส่วนด้านขวาล่างนะครับคุณผู้ชมจะเป็น Facebook Fanpage ไปติดตามกันไว้ได้เลยนะฮะผมจะลงรูปตัวอย่างก่อนว่าผมจะรีวิวคันไหนนะครับผมถูกตาต้องใจนะฮะอ่าทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมอีกคันกันต่อนะครับโอ้โหคุณผู้ชมคันนี้นะฮะเป็น เอ ดี วี Kitaco นะตัวนี้เป็น เอ ดี วี Kitaco ปี สองพันยี่สิบสอง แต่จดจริงจด ยี่สิบสาม นะครับจดกุมภาพันธ์หกหกนะฮะปีนี้นั่นเองนะฮะรถไม่ถึงหนึ่งปีคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญเดี๋ยวผมให้ดูนะโอ้โหคันนี้คือแจ่มจ้าบนะฮะแจ่มจ้าบจริงๆแล้วก็ราคานี่พิเศษสุดๆนะครับวิ่งแค่ สองพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะ service ตอนพันโลมาแล้วเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับคันนี้คันนี้เนี่ยมีจุดพิจารณาจุดเดียวเท่านั้นนะครับก็คือ เขาลอกสติกเกอร์ตรงนี้ออกแค่นั้นเองครับผมอ่าสติกเกอร์ปกติมันดำได้แล้วมีสติกเกอร์อยู่นิดเดียวนะฮะตัวนี้ลอกออกแค่นั้นตัวนี้ไม่ได้ลอกนะครับตัวนี้ยังอยู่อันนี้มาจากโรงงานเลยเพราะมันเป็น Kitaco นะครับแล้วก็นี่ฮะ ให้ดูพระเอกก่อนนะครับ Kitaco แท้นะครับคุณผู้ชม นี่ Kitaco แท้นะครับมีมอกเรียบร้อยเลยนะครับ ให้ดูปลายเป็นคาร์บอนแบบนี้นะครับนี่ โอ้โห สวยงามมากๆ อาจจะบอกว่ามีท่อเดิมด้วยคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะฮะ ผมมีท่อเดิมด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี rack นะครับผมมาพร้อมเลยนี่ฮะ rack มาให้เรียบร้อยนะครับ มีไฟสปอตไลท์ด้วยนะครับผม มีริ้วรอยจากการใช้งาน rack นิดนึงตรงนี้นะครับผมเนี่ย rack มันมากระทบกันตอนแรกเขาติดตั้งแล้วมันห่างมากไปหน่อยนะครับผม มันก็เลยสีๆกันนิดเดียวเท่านั้นเอง แต่นอกนั้นคุณดูสิฮะ รถ สองพัน โลอ่ะ เนี่ยมีเบาะด้วยนะกล่องหลังนะครับ นี่ แล้วโช้คเดิมของเขาเนี่ยมันเป็นโช้คว่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับ แข้งเครื่องสวยลูกยางแนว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 ใสนะครับผม สวยงามมากๆ ใส่ตีนเป็ดมาให้เรียบร้อย มีงาน ซี เอ็น ซี ตรงนี้มาให้เรียบร้อย นี่ของอะไรเนี่ย Revolution โอ้โห มียี่ห้อซะด้วย แคร้งเครื่องอลูมิเนียมน็อตบาร์กเดิม ครบทุกจุด สวยงามมาก rack ท้ายเดิมมี rack เสริมมีไม่ชอบถอดออกครับผม กล่องใหญ่ใส่หมวกกันน็อกได้จุใจนะครับ ตัวนี้มีนี่ฮะ ท่อเดิมมีให้ ชิวเดิมมีให้ แต่ตัวนี้เขาใส่ชิวสีเข้มนะครับผม สวยงาม ดุมากคุณผู้ชม ดุมากๆคันนี้ อ่ะ นี่ ให้ดูรอบคันน่ะ นี่ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ดุไหมล่ะครับ อ่ะ สวยจริงนะครับ เป็นเครื่อง อี เอส พี Plus เรียบร้อยแล้วนะครับผม วิ่ง สองพัน กว่าโล เดี๋ยวผมให้ดูทีเด็ดอีกใต้เบาะนะครับ แม่คันนี้โมเยอะนิดนึงนะครับคุณผู้ชมขออภัยนะฮะ แต่ว่ามันอยากโม้นะครับ เปิดให้ดูปั๊บ นี่ บุมาให้แบบหรูหราเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ ท่อคิตาโก้เนี่ย ถ้าใส่ตัวนี้เขาบอกมันจะไหม้นะครับ เขาก็เลยถอดออก มันเป็นจุกลดเสียง แต่ถ้าใครอยากได้เสียงเงียบก็ต้องยอมนิดหนึ่งนะฮะ อ่ะ ก็ใส่จุกลดเสียงก็จะเงียบลงกว่านี้ แต่เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูแบบไม่มีจุกลดเสียงนะ หลายคนไม่ได้เคยได้ยินคิทาโก้แบบเอาจุกออกนะครับ ว่ามันจะเสียงไพเราะขนาดไหน ปัญหานะครับ อ่า เฟืองดำเฟืองขาวถูกแก้ไขเรียบร้อย เห็นไหมฮะ เฟืองขาวหลักฐานชี้ชัดเลย เขาเปลี่ยนตั้งแต่แบบไปสวิตครั้งแรกเลยอันนี้กุญแจกล่องหลังนะครับผม แล้วก็ของแต่งกระจุกกระจิกนะครับ ให้ไปด้วยนะ ภาษีพรบหกเจ็ด คู่มือ book service book service มีเรียบร้อย เล่มพร้อมชุดโอนครบรถบ้านมือเดียว เครื่องมือใต้เบาะมีครบถ้วนนะครับ รอบถัดไป สี่พัน โล ซึ่งยังไม่ถึงนะ อ่ะ เราเช็คให้เรียบร้อยนะครับผม ตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ให้ไปดูเครื่องกันดีกว่าว่าดีขนาดไหน รองรับ อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า และโซฮอนะคุณผู้ชมนะ อ่า รองรับได้แบบว่าหลากหลายทีเดียวนะครับ จับขอท่อให้ดูเลย อ่ะ นะ มา มีที่จับโทรศัพท์มือถือตรงนี้อีกหนึ่งจุด กดเรียกรถปั๊บ นี่ เปิดปุ๊บ นี่ อ่า ไฟ engine ดับเรียบร้อย มี เอ บี เอส มาให้ มี traction control มาให้ เอ บี เอส มีล้อหน้า Disc Brake มีล้อหน้าและล้อหลังนะครับผม อ่ะ เลือกหน้าจอเนี่ย เลือกง่ายๆแค่นี้เลย เห็นไหม บนหน้าจอ เราเลือกขึ้นเลือกลงเนี่ย มันจะมีฟังก์ชันขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ตอนยังไม่สตาร์ท สิบสองจุดหนึ่ง เต็มๆ จัดเต็มจริงๆ คุณผู้ชม อ่ะ แล้วก็ เอเวอเรส เห็นไหมฮะ สามสิบเจ็ด โลลิตรนะครับ ถ้าขี่ทางไกล สี่สิบ โลลิตรเนี่ยมีเห็นได้ไม่ยากเลย กำซ้าย สตาร์ท บึ้มบั้ม นี่ ไปฟังเสียงท่อกันดีกว่านะครับ เนี่ยเสียงหล่อไหมล่ะฮะนี่ความเร็วขึ้นปกตินะครับกำเบรกซ้ายความเร็วเหลือศูนย์นะครับผมอ่ะมาดูไฟผ่าหมากนี่ฮะติดนะครับผมเลี้ยวซ้ายติดเลี้ยวขวาติดหมดนะครับไปดูด้านหลัง นี่ครับไฟท้ายติดไฟเบรก ปึ๊บปึ๊บนี่เรียบร้อย ไปดูด้านหน้ากันนิดหนึ่ง นี่ครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้า อู้แต่ติดนะครับไฟเลี้ยวด้านขวานะครับไฟสูงไฟต่ำติดครบหมดนะครับอ่าเรียบร้อยนะฮะขออนุญาตดับเครื่องเล็กน้อยนะครับผม อ่า ตัว Idling Stop นะครับก็สามารถเปิดปิดได้แบบนี้นะครับนี่เปิดปิดได้นะครับผมอ่าเมื่อกี้มือลั่นไปโดนแตรนิดหนึ่งขออภัยด้วยนะฮะ อ่ะนี่ครับผม ด้านซ้ายนะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะมีทั้งกุญแจมาให้นะครับแล้วก็นี่ฮะพวกแบบไม้ติ่มนะครับผมมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับนี่ฮะทั้งคันสวยงามมากๆเลยนะฮะสภาพสวยวิ่งแค่ สองพัน โลมีของแต่ง Crash Bar เนี่ย Triple A นะเอ้ย Triple S นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมตัวจับตัวนี้ของ Motowolf นะครับอ๋อเรียกว่าแข็งแรงใส่แบบว่าอ่าสปอตไลท์มาอะไรพวกนี้พร้อมใครที่อยากจะออกทริปแล้วใส่สปอตไลท์เพิ่มนะครับสามารถยึดจับกับตัวนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะนี่ฮะดิสเบรกหน้ามีดิสเบรกมี เอ บี เอส ล้อหลังก็เป็นดิสเบรกแต่ว่าไม่มี เอ บี เอส แค่นั้นเองนะครับลุยได้ดีมากยิ่งขึ้นยางเนี่ยมันเป็นกึ่งทางเรียบแล้วก็กึ่งทางขรุขระนั่นเองนะฮะนี่ฮะพอร์ตอ่าพอร์ต ดิสเบรกทั้งคู่นะครับผมหลักๆประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมประหยัดน้ำมันมากๆแล้วก็ขี่ลุยได้จริงสำหรับใครที่แบบเออฉันว่าใช้หนึ่งร้อยหกสิบซีซีเนี่ยเหมาะสำหรับฉันแล้วนะครับไม่ได้ต้องการแบบซีซีสูงๆมากนะ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ตอบโจทย์คุณแน่นอนแล้วคันนี้มันไม่ใช่ตัวอื่นตัวไกลนะครับเป็นตัวคิทาโก้เลยนะฮะหน้าหนาวนี้ผมบอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมขออนุญาตเปิดราคาไปแค่เพียง แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมราคานี้ในท้องตลาดตัวคิทาโก้ไม่มีแน่นอนแล้วคันนี้วิ่งแค่ สองพัน โลเท่านั้นนะฮะ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอครับรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นนะครับอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับผมอ่ะโคราชชลบุรีคิดค่าส่งอยู่แค่ห้าร้อยบาทส่งตรงถึงหน้าหัวกระไดบ้านกรุงเทพปริมณฑลในที่นี้ที่ส่งฟรีเนี่ยอยุธยาปทุมธานีก็รองรับนะครับนนทบุรีก็ส่งฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะอ่าบริการที่สองตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบเครื่องและแบตเตอรี่นอกนั้นไม่พอนะฮะถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายให้ฟรีด้วยและข้อที่สามรับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองเลยเนี่ยอีกหนึ่งเดือนไม่จำกัดระยะทางด้วยคุณผู้ชมหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางนะฮะจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวและที่สำคัญคันนี้เหมือนโช้คสองชั้นคุณได้ประกันศูนย์ Honda ไปด้วยเคลมเฟืองดำเนี่ยเคลมมาจากศูนย์นะคันนี้นะเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องประกันแน่นอนนะครับผมเขาดูแลมาเป็นอย่างดีในราคาที่ถูกที่สุดในท้องตลาดอ่ะ แปดหมื่น นเก้าพันเก้าร้อย ปกติตัวธรรมดาผมก็ขาย แปดเก้าเก้า แล้วคุณผู้ชม ตัวนี้คิทาโก้นะ ราคานี้ผมบอกได้เลยสะดุ้งครับ ราคานี้ช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ ด่วนครับผมโทรหาเราได้เลยนะฮะตอนนี้ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ช้าอดแน่นอนฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับผมร้าน Wolfper Bike นะฮะอ่ารถดีราคามือสองเหมาะสมนะครับผมแล้วก็ไมล์แท้ทุกคันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะเบอร์โทรศัพท์ผม ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ถ้ารักในช่องนี้นะฮะฝากกดแชร์กันคนละหนึ่งทีนะครับผมหน้า Facebook หน้าอะไรของคุณก็ได้นะหน้า YouTube ของคุณก็ได้นะครับขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับผมอาจจะหารถดีๆราคาพิเศษแบบนี้มาให้กันเรื่อยๆนะแล้วก็สำหรับใครที่หารถราคาแบบเบาๆ บางทีหมื่นสองหมื่นก็มีนะครับผมคอยติดตามกันไว้ได้เลยห้ามช้าเด็ดขาดนะครับอยากได้ของดีราคาถูกอดใจรอนิดนึงนะครับเดี๋ยวหามาให้นะ โอเคนะครับผม ไอ ดี ไลน์ ผม แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า นั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ผ่านคำบรรยายใต้คลิปมาก็ได้นะครับ สะดวกสบายคุณลูกค้ามาก ๆ เลยนะฮะ แล้วก็ผมเจ้าของร้านนะครับ รองรับลูกค้าเองทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะพยายามดูแลให้ดีที่สุดนะครับอ่ะฝากกันไว้ด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ส่วน Facebook Fanpage อย่าลืมไปติดตามนะ ผมจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนว่าคันไหนกำลังจะเข้านะครับ ถูกตาต้องใจคันไหน แอดไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ